ทุกคนอยากมีลูกไหมคะ ถ้าถามหนู หนูคงตอบเลยว่า ไม่อยากมี ไม่อยากมีเพราะอะไรน่ะเหรอ อยากรู้ใช่ไหม มาฟังกัน ไม่ใช่ว่าไม่รักเด็กหรอกนะคะ แต่ทุกคนลองคิดภาพตามนะคะ การเลี้ยงเด็กคนหนึ่งอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าให้แค่ความรักอย่างเดียว แต่มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบอีกเยอะแยะมากเลยค่ะ มีอะไรบ้างนะเหรอ มาฟัง ซึ่งปัจจัยหลักของหนูนะคะก็คือเรื่องเงินค่ะ ต้นทุนนะคะ ในการเลี้ยงเด็กหนึ่งคนนะคะ ค่อนข้างจะสูงมากค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ เฉลี่ยเด็กหนึ่งคนจากแหล่งข้อมูลการวิจัยการพัฒนาของประเทศไทยอะค่ะ เด็กคนหนึ่งเลี้ยงตั้งแต่เด็กยันปริญญาตรีนะคะ ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทค่ะ
People often ask me, can you really have a family? Can you even have a child? Hi, I am Oak. I'm part of the L G B T Q community in Thailand. Some people think we can have a children in the normal way, but it doesn't mean we can be amazing parents. I want to break stereotype and to show that love makes sense family.
คืองี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเด็กเกิดใหม่ สองแสนหกหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ คน ประเด็นคือมันต่ำกว่า ห้าแสน คน ในรอบ เจ็ดสิบห้า ปี
นี่ลองคิดในมุมของคนทั่วไปนะคุณภาพชีวิตในเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองแบบเนี้ยเงินก็ไม่มีหนี้ก็เยอะ อีกทั้งค่าใช้จ่ายหลังจากการคลอดบุตรอีกในค่านม ค่าอาหาร เสื้อผ้าหน้าผม ของเล่นอลิกิ๊กก๊อกแล้วเราก็อยากให้ลูกเนี่ยมีการศึกษาสูงๆใช่ไหมครับ ก็ต้องส่งไปเรียนห้องพิเศษที่ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก ภาครัฐก็อุดหนุนให้แค่หกร้อยบาทต่อเดือน ส่วนคนที่อยู่ประกันสังคมก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท และยังให้แค่แรกเกิดถึงอายุหกปีเท่านั้นนะครับ
เด็กบางคนเกิดมาในโลกที่ไม่พร้อม เติบโตท่ามกลางโรคระบาด ความขัดแย้ง สภาพอากาศที่เลวร้าย และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเร็วเกินกว่าผู้ใหญ่จะตามทัน การศึกษาคือกุญแจสำคัญที่สุด แต่ทุกวันนี้มันแลกมาด้วยเงินที่มากขึ้นเรื่อยๆ ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นทุกปี แต่รายรับของครอบครัวยังนิ่งเหมือนเดิม จะส่งลูกเข้าโรงเรียนดีๆ สักแห่งต้องคิดแล้วคิดอีก แล้วเราจะให้อนาคตที่มั่นคงกับลูกได้ยังไง ถ้าตัวเราเองยังเอาตัวแทบไม่รอด
สงครามก็มี โรคระบาดก็มี ความรุนแรงก็มี แล้วเราทำไมถึงจะอยากมีลูกล่ะ เราเชื่อว่านี่คือคำถามที่หลาย ๆ คนกำลังนึกถึงค่ะ แต่สำหรับเราเรายังอยากมีลูกค่ะ ลูกสามารถช่วยให้ครอบครัวสมบูรณ์ได้ค่ะ การมีลูกนั้นทำให้พ่อแม่มีจุดประสงค์ ในการที่พ่อและก็แม่ก็จะมีหน้าที่ในการช่วยเลี้ยงดูลูก ให้ลูกเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีในสังคม ในเวลาเดียวกัน สามีภรรยาบางทีแต่งงานไปนานๆ ก็อาจจะรู้สึกเบื่อได้ เป้าหมายของเราคืออะไร แล้วเราก็จะอยู่กันสองคนไปจนตลอดชีวิตหรอ
And this is the actual footage of me that was posted on TikTok and went viral, trying to tell my point of view of why Gen Z, just like me, they do not want to have kids.
Okay, excellent. All right. Well, I think you're done for one to three. So will you be in a relationship or will you be single?
When talking about being in a relationship or being single, in Thailand, there is actually uh, social norms or traditional beliefs that prioritize being uh, having a family or having kids.
ดิฉันนะคะอยากให้กรมแรงงานค่ะออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประกันสังคม แล้วก็วันลาคลอดอย่างถูกกฎหมายของแรงงานก่อสร้างผู้หญิงค่ะ เนื่องจากแรงงานก่อสร้างนะคะ หลายคนมากที่ไม่มีสิทธิประกันสังคม แล้วก็วันลาคลอดนะคะ บริษัทไม่ให้วันลาคลอดที่เพียงพอค่ะ
World Population Day หรือวันประชากรโลกที่มีการสนับสนุนนโยบายในการสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับคนรุ่นต่อๆไป อีกทั้งเป็นการสร้างความสมดุลระหว่างมนุษย์กับโลกอย่างมีประสิทธิภาพ การได้รับการประกันว่าเด็กๆทุกคนที่เกิดมาจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ส่งผลให้เกิดความต้องการในการที่จะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นการปฏิรูปสังคมให้ดียิ่งขึ้น อย่างการสนับสนุนที่พ่อแม่คาดหวังให้หน่วยงานต่างๆ มีให้กับลูกๆ คือระบบที่ส่งเสริมให้เด็กๆได้เจริญเติบโตอย่างดี มีคุณภาพและปลอดภัย
เราอยากมีลูกไหมเพราะอะไรทำให้เราในฐานะวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ ได้มาฉุกคิดกับตัวเองว่าจริงๆแล้วเรายังอยากมีลูกอยู่หรือเปล่าในช่วงที่สภาพแบบสังคมเศรษฐกิจเป็นแบบนี้คำตอบของเรานะคะก็คือไม่ค่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจคอนเซปต์ของการมีลูกแล้วก็เราไม่ได้มองว่าการมีลูกเป็นภาระนะคะ แต่เราแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากให้ลูกเราเติบโตขึ้นมาในช่วงที่สภาพเศรษฐกิจสังคมโลก แล้วก็สังคมของประเทศไทยไม่มีอะไรแน่นอนเลย
การมีลูกสำหรับหนูคือความฝันค่ะ แต่ว่าความฝันนั้นจะไม่เป็นฝันร้ายของชีวิตหนึ่ง ถ้าหนูได้มีโอกาสสร้างรากฐานที่มั่นคง สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัย และสร้างอนาคตที่มีคุณภาพ หนูเชื่อว่าการมีลูกไม่ใช่เรื่องของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งค่ะ เพราะการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมาได้อย่างมีคุณภาพนั้น ต้องอาศัยทั้งหัวใจของพ่อแม่ โครงสร้างของสังคมที่พร้อมดูแลไปด้วยกัน
The main reason I choose to not have a baby is because of the current global issues, especially the global warming that will definitely affect my baby's health in the future. I don't think an environment like that would be safe for a young child to grow in. With that being said, I think it's important to say that life is worth being celebrated and everybody should have the right to have control over their own bodies. Last but not least, if there's a way for us to gather organizations to help us improve our society, then I believe that my opinion on having a baby might change in the future.
เมื่อคนไทยไม่อยากมีลูก รัฐจะแก้ไขโจทย์ปัญหานี้อย่างไร เคยมีคนถามไหมครับว่าทำไมคนรุ่นนี้ถึงไม่อยากมีลูก สำหรับผมแล้วนะครับคำตอบไม่ใช่แค่ว่าเรื่องเงินหรือว่าภาระ แต่ผมรู้สึกว่าสังคมในปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ดีพอที่จะทำให้ลูกของเราเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพมากกว่า ซึ่งต่อให้บางคนมีเงินพร้อมนะครับ แต่ความไม่พร้อมทางสังคมก็ยังคงอยู่ จึงทำให้คนลังเลใจที่จะมีลูก ซึ่งการมีลูกก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งรัฐต้องเข้าใจ และต้องหันมาสนับสนุนให้ตรงจุด
โอ้ยลูก ใครเนี่ยน่ารักเหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ แต่เบื่อแล้วอ่ะ แม่มันอยู่ไหน สวัสดีสวัสดีชาวไทยทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามประเด็นที่ว่าอยากมีลูกหรือเปล่าเพราะอะไร ตอนที่เป็นต้นคลิปเราเจอเด็กน่ารักน่ารักเราก็อยากจะอุ้มมาเล่น และแน่นอนว่าเราไม่อยากมีลูกค่ะ หนึ่งเหตุผลหลัก เราเป็นคนรักอิสระ เราไม่อยากมีพันธะหรืออะไรที่มันผูกเราไว้กับที่แล้วก็แบบ ไปไหนก็ไปไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้ เราจะไม่รั้งตัวเองไว้แบบนั้น
ส่วนตัวเรานะคะ ที่เราไม่อยากมีลูกเนี่ย เพราะว่าเราคิดว่าเรายังไม่พร้อมเสียสละเวลาชีวิตในอนาคตของเราให้กับการมีลูกค่ะ อย่างเช่น การตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ การตั้งครรภ์เก้าเดือน มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ร่างกายของเรานะคะ มันยังเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของเราเลยค่ะ อย่างตอนที่เราคลอดเขาออกมาแล้วใช่ไหมคะ เรายังต้องใช้ระยะเวลาตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ในการเลี้ยงดูเขา ให้เขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ดีของสังคม
สวัสดีค่ะ แสงสุนีจนะนะคะ นักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบทีมชาติไทย เจ้าของสามเหรียญทองในพาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ ถ้าถามว่าอยากมีลูกไหม พี่แววอยากมีลูกค่ะ พี่แววใช้ชีวิตในความพิการและดูแลครอบครัวมานานค่ะ ก็เลยครั้งหนึ่งก็อยากมีลูก จะได้เป็นกำลังใจให้อะค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าพี่แววอยากให้เด็กคนหนึ่งที่เกิดมา เป็นคนที่มีคุณค่าและที่สำคัญที่สุดทำเพื่อสังคมในอนาคตด้วยค่ะ เหมือนแม่เขาไงคะ พี่แววอยากให้เขาอยู่เคียงข้างในยามแก่ยามเฒ่า และเป็นกำลังใจให้พี่แววตลอดไปค่ะ สำหรับพี่แววนะคะ จะต้องการเกี่ยวกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการมีมีบุตรนะคะ พี่ขอฝากถึงหน่วยงานราชการนะคะ ที่เรื่องสนับสนุนเรื่องสวัสดิการอื่นๆ ไม่ว่าจะคลอดบุตร ไม่ว่าจะอุดหนุนการศึกษาบุตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เพิ่มขึ้นมาอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็ฝากถึงคนที่กำลังมีบุตรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราตั้งใจจะมีบุตรแล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ขีดจำกัดของทุกคนสามารถมีลูกได้ค่ะ และที่สำคัญที่สุด ปรึกษาครอบครัว คุยกับคุณหมอ และที่สำคัญที่สุด ไม่ต้องสนใจใครจะริดรอนสิทธิ์เรานะคะ เราต้องรักษาสิทธิ์ของเราค่ะ ถ้าเราพร้อมมีบุตร เราต้องเชื่อมั่นนะคะ ว่าเรามีบุตรได้ เหมือนพี่แววไงคะ พี่แววมีบุตรได้ทุกวันนี้ ลูกของพี่แววเป็นที่รักของทุกคนค่ะ
ทำไมเด็กไทยถึงไม่มีเวลานอน เดี๋ยววันนี้ฉันจะเป็นคนเล่าให้ฟังค่ะ เฉลี่ยเงินเดือนของเด็กไทย รู้ไหมคือเท่าไหร่ ที่ เก้าจุดห้า ต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ามากที่สุดในโลก ทำให้เด็กไทยไม่ได้หลับไม่ได้นอน และไม่มีเวลาไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ปัญหาของเราคือไม่มีเวลาไปทบทวนตัวเอง หรือไม่มีเวลาไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็อยากให้กระทรวงศึกษาออกแบบการเรียนของเราให้มีเวลามากขึ้น เพื่อให้พวกเราไปใช้ชีวิตอันโลกอันกว้างใหญ่มากขึ้น ตอนนี้เราไม่มีอะไรทำนอกจากเรียนแล้วก็เรียน แต่สุดท้ายนี้หนูก็อยากพูดว่า ทำเถอะค่ะทำเพื่อชีวิตของพวกหนู